สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ พบกับครูเทซี่นะคะ ในหัวข้อเทคนิคนะคะ สร้างความมั่นใจเวลาออกกล้องนะคะ หลายคนก็เตรียมเนาะ เตรียมนะ จะไลฟ์ดีไหม จะทำคลิปวิดีโอดีไหม แต่ก็ไม่มั่นใจ ก็เลยยังไม่ได้เริ่มต้นทำสักทีนะคะ วันนี้ครูเทซี่จะเอาเคล็ดลับดีๆมาบอกเนาะว่าจะทำยังไงให้เรามีความมั่นใจที่เราจะกล้าออกมาไลฟ์หรือกล้าทำคลิปวิดีโอนะคะ ออกหน้ากล้องเนาะโอเค เดี๋ยวครูเทซี่เช็คภาพเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ทักทายกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยเนาะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ เมื่อคืนมาดึกไปหน่อยนะคะโค้ชเอกบอกลูกศิษย์หลับหมดแล้ว <laughs> 5 ทุ่มแล้วนะจ๊ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยเนาะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นี้เนาะจะได้เอาไปสร้างธุรกิจนะคะไปสร้างการเติบโตของตัวเองนะคะการทำออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราคงหลีกหนีไม่ได้แล้วนะคะว่าธุรกิจเนี่ยมันต้องเข้าสู่ออนไลน์ แต่วันนี้หลายคนก็ ยังไม่ได้เริ่มนะคะหลายคนก็ไปเรียนการทำออนไลน์ที่นู่นที่นี่นะคะเรียนเยอะแยะมากมายแต่ก็ยังไม่ work ใช่ไหมหรือก็ยังไม่กล้าออกกล้องก็ยังไม่กล้าทำไลฟ์นะคะยังไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนเรียนเยอะไปหมดนะคะมันเลยสับสนว่าแล้วฉันจะโฟกัสอะไรแล้วฉันจะทำอะไรดีนะวันนี้ครูเทซี่จะมาให้ key แพงเอากระดิ่งไปไหนนะคะลืมกระดิ่งไว้ตรงนู้น <laughs> ไม่เป็นไรนะวันนี้จะให้ key แพงเพราะว่า มันก็มีหลายสำนักนะ ห <laughs> ลายกูรูนะคะบางคนก็บอกว่า ค่าเรียนนิดเดียวนะคะ แล้วก็สอนแต่เขาจะสอนแบบผิวๆสอนบางๆอ่ะแล้วเราก็แบบเอามาทำแล้วมันก็ไม่ได้ผลแล้วมันก็ไม่ work นะมันก็ทำให้เราเสียเวลาแต่วันนี้ครูเทซี่จะบอกเคล็ดลับความสำเร็จในโลกออนไลน์ที่ทำหนึ่งแล้วทวีค่า แล้วต้นทุนต่ำแล้วไม่ต้องยิง ad นะคะแล้วก็ทำให้ธุรกิจเราโตไปได้มากมายอย่างไร้ขีดจำกัด ทำอะไรดี โฟกัสอะไรดี เริ่มตรงไหนดีนะวันนี้ครูเทซี่จะให้ key ที่แพงที่สุดนะแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะเดี๋ยวครูเทซี่ไปเอากระดิ่งก่อน <laughs> โอเคนะเดี๋ยวมีคนเอาให้นะคะเรามีเลขาเอาให้ <laughs> แล้วเราจะได้ยินไหมคะกระดิ่งนี้นะ <laughs> โอเค แหมมีกระดิ่งแล้วรู้สึก ปลุกทุกคนให้ตื่นมาฟังครูเทซี่นะคะตื่นตื่นตื่นนะก่อนนอนนะมาฟังครูเทซี่ก่อนครูเทซี่ยังไม่นอนนะมาอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน โอเคอะวันนี้คีย์แพงที่จะให้ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของความมั่นใจในตัวเอง ว่าเราควรจะโฟกัสอะไร เราควรจะเริ่มต้นทำออนไลน์แบบไหนดี นะ อันนี้คือ ขอให้เอาไปใช้ขอให้เชื่อเถอะแล้วทำจริงๆ คุณสำเร็จบนโลกออนไลน์แน่นอน อ่ะ เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วคืออะไร คือการทำไลฟ์สดนี่แหละ นะ ทำไลฟ์สดนี่แหละที่มันคือเขาเรียกว่าเครื่องมือที่ทรงอิทธิพล ทรงพลานุภาพที่สุด นะแต่วันนี้เราจะทำไลฟ์เนี่ยแล้วเราไม่มั่นใจเนี่ยมันก็เกิดยากโอเคไหมคะถ้าเราทำด้วยความที่เราแบบ ไม่มั่นใจ เราพูดแล้วเราก็ไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราพูดหรือเราพูดแล้ว ไม่แบบ ไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะมันก็จะทำแล้วทำได้ไม่นานทำแล้วทำก็จะทำได้แบบฝืนๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เทคนิคนี้สำคัญ การทำออนไลน์ยุคนี้นะคะเราต้องเป็นตัวของตัวเองโอเคไหมเราเป็นตัวของตัวเองคนจะชอบเราก็ในแบบที่เราเป็น คนจะรักเราก็รักเราในแบบที่เราเป็นเราไม่ต้องพยายามที่จะเป็นเหมือนใคร ไม่ต้องการไม่จำเป็นจะต้องแบบเอ้ยดูดีมีชาติตระกูลหรือต้องดูหรูดูแพงอย่างเดียวเสมอไปนะคะถ้าเราเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่เรา happy ที่จะเป็นแบบนั้นด้วยที่เราจะให้โลกเห็นว่าเราเป็นแบบนี้คุณรับฉันได้ไหมฉันเป็นแบบนี้ เหมือนเวลาที่เราจะมีแฟนเนาะ ครูเทซี่ก็จะเปิดให้ฟังว่าเราเป็นแบบนี้คุณรับได้ไหม <laughs> ถ้ารับได้ก็เป็นแฟนกันแต่ถ้ารับไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร say goodbye เหมือนกันวันนี้ใครที่จะมาดูไลฟ์เราหรือใครที่จะเข้ามาติดตามเราใครที่ จะมา เพื่อซื้อสินค้าหรือบริการใดๆของเราเนี่ย ถ้าเขายอมรับในความเป็นเราและถ้าเขาชอบในความเป็นเราได้เนี่ย ก็โอเคนะคะเราก็ซื้อขายกันเราก็เป็นฐานแฟนกันไปเนาะอย่างวันนี้ถ้าใครคิดว่าเอ้ยไลฟ์ของครูเทซี่เนี่ยสามารถเอามาเป็นประโยชน์ในการสร้างทำธุรกิจออนไลน์หรือได้แนวคิดดีๆในการทำธุรกิจหรือแนวคิดเรื่องกำลังใจเรื่องข้อคิดดีๆก็เข้ามาติดตามครูเทซี่ครูเทซี่ก็จะมีข้อคิดดีๆวิธีการดีๆเนี่ยก็จะมาแบ่งปันผ่านเพจ นะคะแล้วมันเป็นสิ่งที่ครูเทซี่ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วไม่ได้ฝืนเป็นตัวของตัวเองตัวของตัวเองก็เป็นแบบนี้แหละ รับได้ ก็มาฟังรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเราแค่ต้องการใครบางคนที่ ที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเราแค่ต้องการใครบางคนที่รู้สึกว่าดูคลิปนี้แล้วได้กำลังใจได้แนวทางได้ประโยชน์ได้เอาไปสร้างอาชีพต่อยอดธุรกิจของตัวเองในยามนี้ได้ครูเทซี่ก็ดีใจแล้วแต่ถ้าไม่มีใครสักคนครูเทซี่ก็ไม่เสียอะไรเพราะครูเทซี่ไม่ได้ลงทุนอะไร แต่สิ่งที่ครูเทซี่ได้มากกว่านั้นคือได้ทำตามสิ่งที่ต้องการจะทำแล้วมีความสุขไปเรียบร้อยแล้ว ต้องการออกมาแบ่งปันมีความสุขไปเรียบร้อยแล้วต้องการออกมาให้คุณค่าดีๆมีความสุขไปเรียบร้อยแล้ว ต้องการพัฒนาตัวเองมีความสุขไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือสิ่งที่ครูเทซี่ลุกขึ้นมาออกไลฟ์บ่อยๆเนาะเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองทุกๆวันทำให้ตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้นนะคะทำให้ตัวเองมั่นใจมากขึ้น หาหัวข้อดีๆมาไลฟ์มาแบ่งปันนี่คือการที่เรา เขาเรียกว่า มีความสุขในทุกๆวันที่ออกมาทำ นะคะก็เริ่มต้นเลยนะโอเคว่าวันนี้เราจะสร้างความมั่นใจยังไงเวลาที่เราออกหน้ากล้อง นะคะ หนึ่งเลย เป็นตัวของตัวเองอย่างที่ครูเทซี่บอก เป็นตัวของตัวเองมีจะหัวเราะเป็นคนหัวเราะสไตล์นี้ก็หัวเราะสไตล์นี้ ไม่ใช่เป็นคนหัวเราะเสียงดังแล้วแบบอยู่กับเพื่อนเนี่ยเวลาเราอยู่กับเพื่อนแบบไหนให้เราเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่อยู่กับเพื่อนเวลาออกหน้ากล้อง เข้าใจไหมคะ ถ้าเราอยู่กับเพื่อนแล้วเราพูดจาแบบ เต็มเหนียวยังไงเราก็เต็มเหนียวอย่างนั้นอ่ะเราเป็นคนหัวเราะดังๆยังไงเวลาออกหน้ากล้องเราก็หัวเราะดังๆอย่างนั้นไม่ใช่เป็นคนแบบหัวเราะดังๆแล้วเราสนุกอ่ะแต่พอเราออกหน้ากล้องเราไม่กล้าหัวเราะเราแบบ คือเหนียมเหนียมมันก็ไม่ใช่โอเคไหมคนอาจจะชอบเราในเวอร์ชั่นที่เราเป็นคนหัวเราะอร่อยก็ได้ <laughs> เข้าใจไหมคะ คนอาจจะชอบเราในเวอร์ชั่นที่เรากินอร่อยก็ได้ <laughs> เนี่ยเวลาที่ครูเทซี่กินข้าวกินขนมนะน้องกับโค้ชเอกเนี่ยน้องโบกับโค้ชเอกก็จะบอกว่า รู้สึกอยากกินไปด้วยเลย <laughs> รู้สึกอร่อยไปด้วยเลยนะเวลากินแล้วมันกรอบเข้าไปเนี่ยมันกรุบเข้าไปเนี่ยมันมีความสุขตามไปด้วยเลยนะคะ ก็เราเป็นเราในเวอร์ชั่นของเราออกมาแบบนั้นเลยเนาะก็นี่คือสิ่งที่ครูเทซี่อยากให้กำลังใจทุกคนเราคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอยู่แล้วเพราะไม่มีใครเหมือนเราเราเป็นคนเดียวในโลกใบนี้นะเพราะฉะนั้น ไม่มีใครต้องมาเปรียบเทียบเพราะเราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใคร พอเรารู้แบบนี้ปุ๊บ นะคะพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บ ว่าให้เราเป็นตัวของตัวเองเวลาออกไลฟ์ เราก็จะทำมันได้ โดยที่เราไม่ต้องกังวล เพราะตัวของตัวเองของเรามันไม่มีใครให้เปรียบเทียบเข้าใจไหมคะเนาะนี่คือให้เราสบายใจได้เลยว่า คนจะยอมรับหรือคนจะชอบหรือไม่ชอบเราในเวอร์ชั่นที่เราเป็นก็ไม่เป็นไรเพราะเราเป็นของเราสไตล์นี้นะคะค่อยๆทำไปค่อยๆฝึกฝนไปนะคะเดี๋ยวเราก็เก่งเอง อ่ะแล้ววิธีเพิ่มความมั่นใจอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือให้เรา พูดในสิ่งที่เรารู้พูดในสิ่งที่เราไม่ต้องเตรียมตัวพูดในสิ่งที่เป็นทักษะเป็นประสบการณ์เป็นความชำนาญ ที่เราสามารถพูดได้เลยโดยไม่ต้องเตรียมสคริปต์อ่ะ ให้เราเริ่มต้นจากการออกมาไลฟ์เรื่องแบบนั้นก่อนออกมาทำเรื่องแบบนั้นก่อน นะคะเพราะว่าถ้าเราทำเรื่องแบบที่เรารู้และเราเชี่ยวชาญ มันจะแบบทำให้เราพูดได้ลื่นไหลพูดได้ต่อเนื่อง นะคะแต่ถ้าอยู่ดีๆให้เราต้องมาฝืนแล้วพูดในเรื่องที่เราไม่รู้เลยแต่เราต้องการจะมาเป็น มันจะฝืนมากมันจะหนืดมากมันจะเครียดมันจะปวดหัวเลยนะคะเพราะฉะนั้น อย่าฝืนพูดในสิ่งที่ไม่มีความรู้อย่าฝืนพูดในสิ่งที่เราไม่มีทักษะความรู้ความชำนาญหรือประสบการณ์อย่าฝืนพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบ นะเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบต้องกดดันตัวเองมากเกินไปในการที่จะออกมาไลฟ์แต่ละครั้งนะนี่คือข้อที่2และให้เราพูดในสิ่งที่เรารู้ที่เราถนัดที่เราเชี่ยวชาญที่เรารักที่เราชอบก่อน นะคะ อ่ะต่อมาเนาะให้เรา เขาเรียกว่า ทำตัวเองอ่ะให้มีความสุขนะคะก่อนที่จะออกกล้อง มีพลังงานดีๆก่อนที่จะออกกล้อง ถ้าวันไหนเครียดปวดหัวไม่สบายหรือไม่สบายใจอะไรอยู่อย่าออกกล้อง นะคะอย่าออกกล้องอย่าทำเพราะหน้าที่อย่าออกมาไลฟ์เพราะว่าต้องไลฟ์ แต่ให้เราออกมาไลฟ์ทุกครั้งที่เรารู้สึกดีมีความสุขให้เราออกมาไลฟ์ทุกครั้งที่เราอยากจะเป็นผู้ให้อยากจะออกมาแบ่งปันอยากจะมาสร้างมรดกดีๆไว้ให้กับโลกใบนี้ผ่านไลฟ์ของเรา บางครั้งเนี่ยครูเทซี่ก็อยากจะเขียนหนังสือนะอยากจะแบบ ทิ้งแนวคิดดีๆไว้เผื่อวันหนึ่งใครที่เขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขามาอ่านแล้วเขาสามารถปลดล็อกแล้วไปต่อได้เราก็อยากทำแต่วันนี้ครูเทซี่ก็คิดว่าเฮ้ยโอเคทำหนังสือก็ดีสำหรับใครที่ มีทุนหรือใครที่ ชอบเขียนนะคะก็ไปแนวนั้นได้แต่วันนี้ครูเทซี่อยากทำนะคะแต่อยากที่จะมาโฟกัสเรื่องการทำไลฟ์ก่อนเพราะมันทำได้ทันที มันไม่ต้องรอเวลาแล้วเราก็รู้สึกว่า เราสามารถถ่ายทอดมันออกมาได้เลยนะคะ ก็คิดว่าอันนี้ก็จะเป็นทางลัดอีกหนึ่งทางที่เราสามารถทิ้งมรดกดีๆ ไว้ให้กับโลกใบนี้นะคะไว้ให้กับคนที่ วันที่เขามืดอ่ะเพราะเราเคยอยู่ในวันที่มืดมาก่อน ในวันที่ใครบางคนเขามืดแล้วเกิดเขา ไถมาเจอคลิปของเรา หรือเขาแบบ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วมาเจอไลฟ์ของเรา แล้วเราสามารถปลดล็อกเขาได้ คุณเทซี่ happy มีความสุขมากๆเลยก็ตั้งใจที่จะออกมาผลิตสื่อผลงานดีๆ 4S สร้างสรรค์แบบนี้ผ่านไลฟ์แบบนี้นะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนเนาะ ให้เราอย่าเก็บของดีนะอย่าเก็บความรู้คลังปัญญาประสบการณ์ชีวิตดีๆที่เราสามารถ พาตัวเองประสบความสำเร็จ ที่เราสามารถพาตัวเองก้าวข้ามเรื่องบางเรื่องก้าวข้ามปัญหาความสัมพันธ์ก้าวข้ามเรื่องของการ ยากอะไรใดๆในชีวิตนะคะแล้วเราสามารถผ่านมันมาได้เนี่ย เราก็มาทิ้งเป็นมรดกไว้ให้กับโลกใบนี้ผ่านไลฟ์แบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องออกมาขายของนะ การไลฟ์หลายคนคิดว่ามันก็คือคนที่แบบต้องออกมาขายของ ไม่มีอะไรทำแล้วออกมาไลฟ์หรือเราก็ดูไม่ออกว่าทำไมต้องไลฟ์แบบเขาออกมาพูดอะไรเรื่องอะไรเขาจะมีอะไรที่ทำไมต้องออกมาทำแบบนี้ เราอาจจะไม่ต้องอธิบายให้ใครทั้งโลกเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำก็ได้ แต่ให้เรารู้ว่าเรากำลังต้องการสร้างสิ่งดี ไว้ให้กับโลกใบนี้คนเดียวก็พอแล้วนะคะเนาะวันนี้เกิดเรามีความรู้บางคนเนี่ยมีความรู้เรื่องการทำอาหาร ชอบทำอาหารทำทีไรอร่อยให้ใครนี่ใครชมใครชอบใครรัก ท่านก็เชื่อเถอะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะ ทำอาหารอร่อย แล้วก็ไม่ใช่ว่าท่านจำเป็นจะต้องจบสูง จะต้องเก่งมากถึงจะแบบมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยสามารถออกมาทำแล้วคนจะยอมรับเชื่อถือ ไม่ต้องคาดหวังการยอมรับ ไม่ต้องสนใจคนเชื่อถือ ไม่ต้องสนใจเกียรติบัตรว่าฉันจะต้องไปจบโรงเรียนทำอาหารที่นู่น ไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะต้องไปจบสูงอะไรใดๆแล้วถึงจะสามารถออกมาสอนคนได้ไม่จำ วันนี้คนไม่ดูใบปริญญา วันนี้คนไม่ได้ สนใจว่า คุณ จบที่ไหนมา เขาสนใจฟังคนที่สามารถสอนในสิ่งที่เอามาสร้างธุรกิจให้กับเขาได้ สอนในสิ่งที่เปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนจิตใจมุมมองความคิดให้เขาพาตัวเองก้าวข้ามได้ สอนในสิ่งที่เขาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันชีวิตจริงของเขาได้ การทำอาหารก็สอนได้ <laughs> โอเคไหมคะ เพราะบางคนอยากทำอาหารไทยก็ได้ หรือเด็กบางคนเกิดมาถูกพ่อแม่ส่งเข้าโรงเรียนตั้งแต่เล็กจนมหาลัยไม่เคยเข้าครัวเลย แต่วันหนึ่ง ก็อยากแบบทำอาหารให้กับคนที่เขารัก อยากทำให้กับคุณพ่อคุณแม่เขา แล้วเขาก็ไม่ทำไม่เป็น แต่เราทำเป็น เอ้ย เราก็ทำคลิปก็ได้ ทำคลิปสอน หน้าอาจจะไม่พร้อมออกกล้องก็ไม่เป็นไร สอนวิธีการทำผ่านการพูดแบบนี้ แล้วตั้งกล้องถ่ายการทำของเราไปแบบนี้ก็ได้ ได้หมดเลย เริ่มต้นอย่างที่ครูเทซี่บอก เริ่มต้นจากเจตนาที่ถูกต้อง เริ่มต้นจากจิตของผู้ให้ จิตตั้งต้นที่ถูกต้องว่าเราอยากสร้างสิ่งดีๆทิ้งไว้ให้เป็นมรดกกับโลกใบนี้ ผ่านการทำไลฟ์แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ออกมาทำ มีความสุขที่ได้ทำ มีความสุขที่ได้ทำนี่คือจบแล้วงานเรา จบแล้วงานเรา ไม่ต้องไปคาดหวังคนดู ไม่ต้องไปสนใจคนดูนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าใครจะดูกี่คน สนใจแค่วันนี้ สุขที่ได้ทำ สุขที่ได้ทำ สำเร็จที่ได้ทำ สุขที่ได้พัฒนาตัวเอง สุขที่ก้าวข้ามความกลัวของตัวเองได้ สุขที่ได้ยกระดับ เขาเรียกว่าศักยภาพของตัวเอง ให้ลองทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ โอเคไหมคะ นี่คือการที่เราจะสร้าง ความมั่นใจให้กับเราในเบื้องต้นในการออกมาไลฟ์ได้นะคะเนาะแล้วแบบไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะครูเทซี่มีหลายคนเป็นนะไม่รู้จะพูดอะไร แรกๆให้เรารู้แบบนี้เลย คนที่เริ่มพูดเริ่มไลฟ์ใหม่ๆเนี่ยก็ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด นะ ให้เชื่อเถอะว่าไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดแต่ทุกคนมีก้าวแรกของตัวเองเสมอ แล้วเราล่ะเราพร้อมที่จะมีก้าวแรกของตัวเองหรือยังถ้าไม่มีก้าวแรกก็ไม่มีก้าวที่10จริงไหมคะถ้าไม่มีก้าวแรกก็ไม่มีวันที่เราแบบเห็นตัวเองในอดีตแล้วกลับมาย้อนดูโอ้โหครูเทซี่เมื่อ3ปีที่แล้วไม่ใช่เวอร์ชั่นนี้เลยอะ โทรมเหนื่อยพูดแบบ ไม่มีความสุขไม่มั่นใจไม่มีพลังไม่มีออร่าใดๆ แต่วันนี้ผ่านมา3ปีครูเทซี่คนนี้ แตกต่างจากครูเทซี่เมื่อวันวานมากมายทีเดียวนะคะแต่เริ่มต้นจากอะไรเริ่มต้นจากการที่เราตัดสินใจ ที่จะมีก้าวแรก ตัดสินใจทำทั้งๆที่กลัว ตัดสินใจทำทั้งๆที่ไม่ได้พร้อม ตัดสินใจทำทั้งๆที่ไม่มีความรู้ในการทำไลฟ์ ตัดสินใจทำทั้งๆที่ ก็ไม่รู้ว่าไลฟ์ไปแล้วมันจะมีผลดีผลเสียยังไง แต่รู้ว่า เราต้องตัดสินใจที่จะมีก้าวแรกของตัวเองในการออกมาไลฟ์แบบนี้ ก็เลยทำให้เราเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เนาะจนเป็นเรา ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราแล้วในวันนี้ถ้าใครเห็นด้วยนะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์มา เนี่ยครูเทซี่ชมตัวเองไม่ต้องรอใครชมมีความสุขแล้วเนี่ยที่ได้ออกมาทำเนี่ยมีความสุขแล้วที่ได้ชมตัวเองมีความสุขแล้วที่เห็นตัวเองแบบ ดูดีขึ้น ไม่ต้องไปศูนย์ศัลยกรรมเลยนะคือดูดีขึ้นผ่านการออกไลฟ์บ่อยๆ เพราะเราก็อยากจะสวยเราก็อยากจะดูดีออกไลฟ์จริงไหมคะเราคงไม่อยากเอาหน้าเหนื่อยๆโทรมๆไม่สวยของเราไม่หล่อของเรามาออกไลฟ์ให้ใครดูนะเราอยากให้คนเห็นภาพที่ดูแล้วเพลินดูแล้วสดชื่นสบายตาสบายใจดูแล้วสบายแบบมีความสุขด้วยได้ความรู้ด้วย ได้แนวคิดดีๆไปสร้างชีวิตด้วยอะไรแบบเนี้ยนะถ้าจะให้ของดีก็ให้ของดีจากความตั้งใจดีของเรานะคะให้ข้อมูลดีๆจากความตั้งใจดีของเรา ให้เขาเห็นแล้วเขารู้สึกเจริญหูเจริญตาสบายตาสบายใจที่จะดูเรา นะก็เชื่อว่าเราพัฒนาได้ เราหล่อสวยขึ้นได้อีกนะคะ ดูไปดูมาก็เริ่มจะเหมือนอ้ำพัชราภาเข้าไปทุกทีใช่ไหมคะตอนนี้ไปไหนนี่มีแต่คนชมมากเลยนะว่า เปลี่ยนไปอ่ะดูสวยขึ้นมีออร่ามีความสุขมากขึ้น นี่คือเคล็ดลับที่ครูเทซี่ออกมาไลฟ์บ่อยๆนะ เพราะเวลาที่ครูเทซี่ออกมาไลฟ์ครูเทซี่จะต้องนั่งดูตัวเองเวลาไลฟ์จบ ใช่ไหมคะพี่นุกนี้ครูเทซี่สวยขึ้นไหม ครูเทซี่จะต้องนั่งฟังตัวเองอีกหนึ่งรอบ <laughs> หลังจากไลฟ์จบ มันเป็นความสุขที่ได้นั่งดูตัวเองอะแล้วเฮ้ยวันนี้โอ้โหฉากสวยมากมีความสุขอุ้ยวันนี้ครูเทซี่พูดดีมากมีความสุขโอ้ยวันนี้ครูเทซี่แบบ สอนตัวเองได้ดีมาก <laughs> คือเราดูตัวเองปุ๊บเราได้ตกผลึกแล้วเราได้ save ตัวเองกลายเป็นว่า เชื่อเถอะว่าคนที่พูดน่ะ คนที่ออกมาไลฟ์เนี่ย ได้เต็มเต็ม ได้เต็มเต็มใครได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร แต่เชื่อเถอะว่าคนที่พูดเนี่ย ได้กับตัวเองเต็มๆเราเก่งขึ้นเต็มๆสิ่งที่เราสอนคนอื่นเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องกลับมาสอนตัวเองเต็มๆนะคะเพราะฉะนั้น เราจะไม่กล้าไม่ดีในสิ่งที่เราสอนคนอื่นไม่ได้อะ นะเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่ายกระดับมาตรฐาน ยกระดับคุณภาพของเรายกระดับความคิดของเรายกระดับจิตใจของเราให้เป็นไปตามสิ่งที่เราพูดโอเคไหมคะมันกลายเป็นเราได้เต็มๆนะแต่ว่าไม่ใช่ครูเทซี่มาพูดโดยที่ตัวเองยังไม่ being หรือยังไม่มีผลลัพธ์หรือยังไม่เป็น ไม่ใช่นะ ครูเทซี่ก็จะพยายามและเป็นผลลัพธ์นั้นก่อนที่จะออกมาสอน เหมือนวันนี้ครูเทซี่มาไลฟ์ สอนให้ทุกคนมั่นใจในการออกมาไลฟ์สด ครูเทซี่ก็มั่นใจในการออกไลฟ์แล้วไง เลยกล้าที่จะเอามาสอน ถ้าเราไม่ being เรื่องไหน หรือไม่เป็นผลลัพธ์ในเรื่องไหนเราจะไม่กล้าเราจะไม่สอนเรื่องนั้นไม่ใช่ไม่กล้านะเราจะไม่สอนในเรื่องนั้นเพราะเท่ากับเรากำลังหลอกคนอื่นอยู่เราไม่ทำ อันนี้คือเขาเรียกว่าจิตตั้งต้นของครูเทซี่จะไม่หลอกใครและจะพูดแต่สิ่งที่เราทำได้เป็นได้และสามารถเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้แล้วเท่านั้น ก็ นะพี่นุกนิกบอกว่าใช่ค่ะเอาไปเลย20 บาทนะคะเดี๋ยว มารับได้ที่นะคะที่ครูเทซี่นะเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ที่โบสถ์ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะเรื่องเงินเนี่ย ไม่ได้มันเป็นมุกเนาะไม่ได้แบบว่าเฮ้ย จะต้องมาอวยกันแล้วแบบเฮ้ยเอาไปเลย20ไม่ใช่อันนี้มันเป็นมุกเนาะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ชมครูเทซี่ตลอดนะผ่านเฟซบุ๊กมั่ง inbox มามั่งนะคะชมใหญ่เลยว่าเดี๋ยวนี้ครูเทซี่สวยสวยสวยอย่างงู้นอย่างก็ขอบคุณมากๆเนาะ อ่ะไปต่อนะคะวิธีทำให้เพิ่มความมั่นใจหรือถ้าใครมีคำถามก็พิมพ์มาแล้วเดี๋ยวครูเทซี่ก็จะตอบให้ผ่านไลฟ์หรือจะตอบสดก็ได้นะคะ โอเค วิธีเพิ่มความมั่นใจอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือ ให้เราเนี่ย รักตัวเองให้มากพอ บางทีที่เราไม่กล้าเราไม่มั่นใจเราแบบ ไม่รู้ว่าเราจะพูดดีไหมหรือ ใครจะคิดกับเรายังไงเนี่ยนั่นแสดงว่าเรายังไม่หนักแน่นในความศรัทธาในความรักตัวเอง นะคะถ้าเรา เติมตัวเองให้เต็มในเรื่องของความรักความเชื่อมั่นความศรัทธาตัวเองให้เต็มเนี่ย เราจะสามารถพูดไปด้วยความมั่นใจโดยไม่ต้องกังวล ไม่ต้องแคร์ว่าใครจะคิดว่าเราจะพูดยังไง เราจะไม่กังวลว่าเฮ้ยเราพูดไปแล้วมันจะดีหรือไม่ดี ความกังวลตรงนั้นมันจะถูก ปึ๊บสลายออกไปเลย เพราะเรารักและศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรากำลัง ว่าเราดีว่าเราเก่งว่าเรามีศักยภาพว่าเราสามารถแบ่งปันสิ่งดีๆเพื่อช่วยเหลือคนอื่นได้ นะที่ผ่านมาที่เราไม่มั่นใจครูเทซี่กลับมาสะท้อนตัวเองนะ ที่ผ่านมายังไม่มั่นใจยังดูไม่มีความสุขยังดูไม่มีออร่า ออร่าไม่พุ่ง เพราะน้ำพุในชีวิตของเรามันแห้ง เพราะเราไม่รักตัวเองเพราะเราไม่ศรัทธาตัวเองเพราะเรารู้สึกตัวเองด้อยค่าไร้ค่าไม่มีคุณค่ารู้สึกถูกตำหนิต่อว่าจนเรารู้สึกว่าตัวเราไม่มีคุณค่า เราก็เลย ไม่สามารถจะ พูดด้วยความมั่นใจได้ว่า แบบนั้นอย่างนี้แบบนี้แบบนั้นถึงจะดีเราไม่มีคุณค่าเราไม่ได้รักตัวเองเราเลยไม่มั่นใจเวลาที่เราพูด แต่พอวันนี้เรากลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง กลับมารักตัวเองกลับมา ศรัทธาตัวเองได้การที่ครูเทซี่กลับมาศรัทธาตัวเองได้เนี่ย แบบ 100% จริงๆนะคะคือ จากการที่ครูเทซี่ ออกกำลังกาย มันเปลี่ยนชีวิตครูเทซี่มากเลยไม่รู้ใครได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ครูเทซี่กลับมาศรัทธาตัวเองได้ เพราะครูเทซี่สามารถที่จะเอาชนะใจตัวเองในสิ่งที่ไม่อยากทำได้อะไม่ชอบออกกำลังกายไม่ชอบวิ่งนะคะไม่ชอบตื่นเร็ว แต่ครูเทซี่สามารถเอาชนะตัวเองก้าวข้ามความขี้เกียจของตัวเอง ในทุกๆวันได้ มันเลยเพิ่มความศรัทธาตัวเองมันเลยเพิ่มความรักตัวเองมันเลยเพิ่มความเชื่อมั่นว่า เราไม่จำเป็นจะต้องไปแข่งกับใคร เราสามารถเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองได้ เราสามารถทำในสิ่งที่เราไม่ชอบทำ เราสามารถทำในสิ่งที่ เราไม่เคยคิดอยากจะทำแต่เรารู้ว่ามันดีนะ แล้วเราก็ทำมันได้ทุกวัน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  มันก็เลยเพิ่มความรักความศรัทธาความเชื่อมั่นในตัวเองให้กับครูเทซี่แบบเต็ม 100% ไม่มีตรงไหนที่ไม่รักตัวเองไม่มีตรงไหนที่ไม่ศรัทธาตัวเองไม่มีตรงไหนที่ไม่รู้สึกดีกับตัวเองยิ่งออกกำลังกายยิ่งรักตัวเองยิ่งออกกำลังกายยิ่งรู้สึกดีกับตัวเอง เพราะเราจะเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่สวยขึ้น เพราะเราจะเห็นหุ่นของเราในเวอร์ชั่นที่สวยขึ้น เราจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นเมื่อเราเห็นตัวเองสวยขึ้นดูดีขึ้น เข้าใจไหมคะ นะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เป้าหมายแสนคนล้านคนเป้าหมายรายได้หลักล้านร้อยล้านพันล้าน เอาชนะสิ่งที่ เนี่ยเรื่องของการออกกำลังกายทุกๆวันให้ได้ก้าวข้ามความขี้เกียจของตัวเองให้ได้ก้าวข้ามสิ่งที่ไม่อยากทำ แล้วเอามันทำทุกวันทุกวันทุกวันจนเป็นนิสัยให้ได้ แล้วเราจะรู้เลยว่า เรานี่แม่งโคตรเก่งเลยเราแม่งโคตรเจ๋งเลยอะเราแม่งโคตร สุดยอดเลยอะเราแม่งโคตรแบบทำได้เลยอะไม่มีอะไรที่ตูทำไม่ได้แล้วอะถ้าตูชนะใจตัวเองได้อะ นี่คือความ ศรัทธาตัวเองแล้วพอเราศรัทธาตัวเอง แล้วเราเอาไปความศรัทธาตัวเองเนี้ยไปใส่ในเนื้องานของเราในเนื้อธุรกิจของเรา ก็กลายเป็นว่าครูเทซี่ก็ทำแล้วทำอะไรก็ทำแล้ว work ทำอะไรก็ทำสำเร็จคุยกับใครก็เกิดผลลัพธ์ที่ดี มันคือมันเต็มจากข้างใน มันเต็มล้นจากข้างในมันมีความสุขจากข้างในมันมีความเชื่อมั่นจากภายในสู่ภายนอกโอเคไหมคะ มันก็เลยทำให้ทุกครั้งที่เราออกไลฟ์เรามั่นใจ เรารู้ว่าเราทำอะไรเรารู้ว่า มันก็แค่การที่เราต้องเอาชนะใจตัวเองในเรื่องที่ต้องทำทุกๆวันแค่นั้นเอง เราไม่ได้แข่งกับใครแต่เรากำลังทำในสิ่งที่กำลังสร้างความสำเร็จใหม่ๆสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ให้มันเต็มมากขึ้นและมากขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นการไลฟ์เลยเป็นเรื่องอัตโนมัติของครูเทซี่ไปเรียบร้อยแล้วสามารถอยู่ตรงไหนเปิดกล้องกดปุ่มไลฟ์ได้เลย สามารถกดปุ่มเตรียมเนื้อหาปุ๊บหนึ่งพูดได้เลยนะคะนี่คือสิ่งที่เราทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะในการก้าวข้ามนะความไม่มั่นใจ เป็นคนที่มั่นใจเราอย่าไปโฟกัสที่ความไม่มั่นใจถ้าวันนี้เราไม่มั่นใจแล้วเรายิ่งไปโฟกัส เอ้ยตรงนี้พูดผิดหรือเปล่าเอ้ยตรงนี้ยังไม่ดีอย่าไปสนใจไอ้สิ่งที่มันทำให้เราไม่มั่นใจ สนใจอย่างเดียวว่า เราจะสื่อสารอะไรที่เป็นประโยชน์ออกไป เราจะนำเสนอสินค้าที่โคตรดีของเราให้ใครได้รู้ เรากำลังจะแบ่งปันสิ่ง ในธุรกิจในสินค้าในงานของเราหรือในความคิดของเราที่น่าจะเป็นประโยชน์ ให้กับคนอื่นอยู่ ถ้าเราคิดจิตตั้งต้นของผู้ให้แบบนี้ เราจะสบายใจในการออกมาไลฟ์นะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเริ่มต้น ไลฟ์มีก้าวแรกของตัวเองและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะเอาชนะอุปนิสัยความที่ไม่กล้าเอาชนะความไม่มั่นใจเอาชนะความกลัว อย่างมันจะหลีกทางให้เราเองกลับมาอีกทีผ่านไป1เดือนโอ้โห ตอนแรกไม่รู้จะพูดอะไร ตอนนี้ไม่รู้จะลงยังไง ไม่รู้จะจบตรงไหนเลยนะคะ สามารถพูดได้เรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็มีความสุขในการออกมาไลฟ์ในทุกๆวัน ยิ่งไลฟ์ยิ่งได้ ยิ่งไลฟ์ยิ่งมีพลัง ยิ่งไลฟ์ยิ่งสวยขึ้น ยิ่งไลฟ์ยิ่งรวยขึ้น ยิ่งไลฟ์ยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้น แล้วจะไม่ไลฟ์ได้ยังไงนะคะ วันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ เป็นปีที่ยอดเยี่ยม เอาธุรกิจของตัวเองออกสู่หน้ากล้อง เอาธุรกิจของตัวเองนะคะ ออกมาสู่โลกออนไลน์ผ่านการทำไลฟ์เนาะ หรือถ้าใครอยากให้ครูเทซี่เป็น consult business นะคะ ก็ inbox เข้ามาครูเทซี่จะไปจับมือไลฟ์นะคะ ไปดูเซตแสงสีเสียงแบบนี้ OBS แบบนี้สวยๆให้นะคะ ก็เพื่อให้ธุรกิจของท่านปังบนโลกออนไลน์เนาะ วันนี้ครูเทซี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครูเทซี่ไว้ จะมีเคล็ดลับดีๆฝากนะคะ บ๊ายบาย วันนี้จบแล้วค่ะ แล้วพบกันไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย